สวัสดีค่ะ ได้เวลาของการทำวิดีโอ Favorite กันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นช่วงต้นเดือนมิถุนายนแล้วเนาะ ก็น่าจะได้เวลาของการทำวิดีโอเอ่อ Favorite นะคะของเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าตลอดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยโชว์ชื่นชอบสิ่งของอะไรบ้างนะคะ ก็มีหลากหลายปะปนกันไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใหม่นะคะ ที่โชว์เพิ่งได้มาแล้วก็ เอ่อพอลองแล้วรู้สึกชอบนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะก็คือจะเป็น Eyeshadow Palette นะคะของ Lorac Pro นะคะ อันนี้จะเป็น Palette Number เอ่ออันที่สองนะคะที่เขาออกตัวมานะคะ คืออันแรกของโชว์ก็มีนะคะแต่ว่าตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาอย่างเงี้ยก็คือพอได้มาเราก็รู้สึกว่าเออ enjoy นะ คือแบบว่าก็ใช้ใช้แบบ ประจำอะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่าเรามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสีใหม่ที่เราแบบว่าเออ เหมือนจะไม่มีอยู่ในคอลเลกชันไม่ความจริงแล้วก็มีนั่นแหละ แต่หมายถึงสีที่มันคล้ายๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบมันเป็นของใหม่อ่ะเออเราก็เลยแบบเออชอบ แล้วว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Lorac Pro เนี่ยเป็นแบบจาก palette ที่หนึ่งเนี่ยคือเขาก็เป็นของที่โชว์ชื่นชอบอยู่แล้ว พอมาเจอ palette ที่สองนี่ก็เลยแบบ นะ สีก็จะออกประมาณนี้นะคะ ก็ ก็จะได้ทั้งที่เป็นโทนธรรมชาติ แล้วก็ที่เป็นแบบว่า smoky แต่งแบบกลางคืนอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าถ้าจะถ้าสาวๆเห็นนะคะ คือสีที่โชว์จะแบบว่าหยิบแต่งบ่อยมากเลยก็คือจะเป็นสองสีนี้นะคะ แล้วก็ เป็นสีบนอะไรประมาณนี้สามสีนี้ในการที่จะ คัดเบ้าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สองสีนี้ก็จะเป็นสีไฮไลท์แล้วก็มีบางทีคัดเบ้าก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มตรงนี้บ้างนะคะ แต่ว่าไอ้สีสีด้านบนเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นกับเขาเลยนะคะ แล้วก็สี เงินเออสีใช่เออสีเงินบอสีบรอนซ์ <laughs> คือสีเงินอะไรตรงเนี้ยคือสีนี้ยังไม่ได้เล่นนะคะ แต่ก็คือเออที่ได้มาคือบอกเออชอบนะชอบสีนี้ค่ะสีชูมแล้วสามสีเนี้ยเออชอบที่จะเอามาลง crease นะคะ ก็เลยแบบเออชื่นชอบนะคะ ตลอดเดือนพฤษภาคมตั้งแต่ที่ได้เข้ามาก็แบบว่าเออเล่น แต่งแบบว่าเกือบจะทุกวันนะคะ อันต่อมาที่ชื่นชอบอีกก็คือจะเป็นตัว รองพื้นนะคะ ก็คือรองพื้นกลับมาชื่นชอบตัวนี้นะคะ จะเป็น Bourjois Healthy Mix Serum นะคะ ที่ได้มีมานานมากแล้วก็แบบเออสลับสับเปลี่ยนกันใช้อะไรเงี้ยแต่หลังๆคือแบบว่าได้ combination ก็คือโชว์เพิ่งจะได้ตัว MAC Fix Plus นี่มาใหม่เนาะแล้วก็เลยแบบ เอามาแบบใช้คู่กันนะคะแล้วรู้สึกว่ามันได้มันได้ผลลัพธ์ที่แบบโอเคมากๆเลยก็คือ เอ่อโดยปกติไอตัวรองพื้นตัวนี้เนื้อ finish ของเขามันจะเป็นเนื้อแบบ จะเหมาะสำหรับสาวผิวแห้งนะคะ ก็คือว่า สาวผิวแห้งเนี่ยจะจะชอบเพราะว่ามันจะช่วยให้แบบ ผิวหน้าไม่แห้งมาก แล้วก็จะมีความฉ่ำนิดๆอะไรเงี้ยมีความ glow อะไรประมาณนี้เนาะก็เอ่อใช้ตัวเดียวใช้เดี่ยวๆก็ก็โอเคอยู่แล้ว แต่พอรู้สึกว่าพอ หลังๆมาฉีดตัวนี้เพิ่มคือหลังจากที่โลโชว์ลงรองพื้นเสร็จแล้วโชว์ก็ฉีดตัว MAC Fix Plus เพิ่มเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าพอผ่านไประหว่างวันเนี่ยมันทำให้หน้าดูแบบดูมีสุขภาพดีอะคือดู เอ่อดูวาวๆอะไรประมาณนี้คือสำหรับคนที่ผิวมันอาจจะไม่ชอบนะแต่โชว์รู้สึกเอ้ยมันดีจังเลยมันทำให้เราหน้าไม่ได้แห้งกร้านคือดูแล้วแบบมีความวาวดูคือก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ มันอะไรอย่างนี้นะคะแต่คือมันจะดูวาวดูฉ่ำอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยแบบเออชอบ combination สองตัวนี้นะคะด้วยกันนะคะก็อันถัดมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตานะคะก็จะเป็น liquid liner นะคะของ Physicians Formula นะคะที่ได้มาใหม่อีกเหมือนกันคุณแหม่มเห็นคุณแหม่มพอได้พักใช้แล้วก็คุณแหม่มก็บอกว่าเออมันใช้ดีแล้วก็ราคาถูกนะคะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยโชว์ใช้ของตัว Stila Stay All Day อยู่แล้วมันแบบ มันตัวนั้นก็ดีแต่ว่าราคาก็สูงนะคะแต่ก็คือแบบพอคุณแหม่มบอกว่าตัวนี้เป็นเป็นแบบ เป็น dupe กันได้แล้วก็เอ่อราคาถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยโชก็เลยอยากจะลองก็เลยฝากเอ่อ ที เค ซื้อมานะคะก็เลยเอ่อได้ลองแล้วชอบนะคะเพราะว่าเป็น ลักษณะเขาคล้ายๆกันนะคะก็จะเป็นตัวคิ้วทิปนะคะก็จะเป็นหัวแบบหัวแหลมๆอะไรประมาณนี้เนาะแล้วสีก็ เอ่อค่อนข้างที่จะชัดเจนดีแล้วก็ติดทนนานด้วยนะคะก็คือพอพอเขาเซ็ตตัวแล้วเอามือถูๆเขาก็แบบไม่ออกแล้วก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะคะแล้วก็หัวแปรงก็เอ่อนิ่มด้วยนะคือรู้สึกว่านิ่มคือไม่ได้รู้สึกว่า เจ็บตาอะไรนะคะถ้าเปรียบเทียบกับตัวของ Stila แล้วระหว่างหัวแปรงนะโชว์รู้สึกว่าของเจ้า Physicians Formula นี่คือจะแบบจะ นิ่มกว่านะคะก็เลยแบบเออชื่นชอบนะคะสีที่โชว์เลือกซื้อมาลองเอ่อครั้งแรกนี้คือจะเป็นสีน้ำตาลนะคะเพราะว่าพักหลังนี้ชอบกรีดตาแบบสีน้ำตาลเข้มเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันจะไม่ได้ทำให้ตาเราดุหรือว่าดูคมจนเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเอาสีน้ำตาลมานะคะก็เป็น favorite นะเนาะแต่ว่าก็คือหายาก <laughs> ก็คือมีขายอยู่ที่อเมริกานะคะแต่ก็นั่นแหละนะคะถ้ามีโอกาสเอ่อถ้าสาวๆพอจะหาซื้อได้ก็ไปหาซื้อมาลองโชว์รู้สึกว่ามันดีนะคะอันต่อมานะคะอันนี้จะเป็นเอ่อ ดินสอเขียนขอบตานะคะเหมือนกัน Pencil Liner แต่ว่าเป็นของ Essence นะคะชื่อว่า Long Lasting Eye Pencil Essence สีน้ำตาลอีกเหมือนกันนะคะจริงๆได้มาจากที่ Subscriber ท่านหนึ่งส่งมาให้จากเยอรมันนะคะให้ทดลองใช้ก็พอใช้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ใช้ดีนะอะไรเงี้ยคือแบบเนื้อเนื้อของ เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยนิ่มดีอะค่ะ กรีดง่ายไม่ไม่รู้สึกว่าเจ็บตามัน smooth ดีนะคะก็จะเป็นสีก็ค่อนข้างเข้มเป็นสีน้ำตาลเข้มที่แบบว่าเออโอเคมากเลยนะคะเวลาโชว์เขียนขอบตาด้านล่างเนี่ยโชว์จะไม่ได้เขียนแบบเพื่อความคมชัดแต่ว่าคือโชว์จะเขียนให้ได้สีขึ้นมานิดหน่อยแล้วโชว์ก็จะใช้ <coughs> โทษค่ะใช้แปรงนะคะในการแบบ smudge มัดให้มันดูแบบฟุ้งๆอะไรประมาณนี้ซึ่งเอ่อรู้สึกว่าเนื้อของเขามันนิ่มแล้วมันรู้สึกว่า smudge ง่ายนะคะก็เลยได้ความฟุ้งขึ้นมาแบบง่ายๆนะคะก็เลยเออชอบก็จะเป็นสีบนสีนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้ว ข้อดีของเขาคือเราไม่ต้องมานั่งเหลา <laughs> นะคะ ก็หมุนขึ้นหมุนลงเป็น automatic นะคะ แต่ว่าตัวเดิมที่โคใช้เนี่ยจะเป็นของ Gosh เนี่ยตัวเนี้ยต้องนั่งเหลานะคะ แต่เนื้อผลิตภัณฑ์ก็ก็โอเคเหมือนกันนะคะ แต่รู้สึกเจ้าตัวนี้จะนิ่มกว่าเนื้อนิ่มกว่า แล้วก็แบบเอ่อ smudge ง่ายกว่านะคะ ก็เลยชื่นชอบเป็นของถูกแล้วก็ของดีนะคะ ถัดมาเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปากกันบ้างดีกว่านะคะ ก็เดือนนี้ชอบลิปสติกหลายแท่งมากๆเลยนะคะ ก็ทั้งที่เป็นแท่ง ใหม่แล้วเอ่อทั้งที่เป็นของใหม่แล้วก็ทั้งที่เป็นเอ่อ ของเก่าที่มีอยู่แล้วแล้วหยิบขึ้นมาใช้ใหม่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะจะขอพูดถึง Maybelline Maybelline ตัวนี้สองตัวนี้นะคะ คือจะเป็นเอ่อ Color Sensation นะคะ แท่งนี้โชว์ได้มาจากท่าน subscriber อีกเหมือนกันนะคะ ส่งมาให้ใช้ก็คือจะเป็นเบอร์ หนึ่งแปดศูนย์ Crazy Pink นะคะ เป็นสีชมพูแบบว่าแป๊ดมากๆนะคะ เป็นสีชมพูที่แบบ สะใจโจมากเลยคือแบบว่าชมพูบานเย็นอะไรประมาณนี้แล้วแล้วเดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนเกิดของโชใช่ไหมแล้ว เอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาที่ผ่านมาคือเป็นวันเกิดของโชแล้วก็ไม่ได้มีปาร์ตี้อะไรปกติคือแบบ ก็ไปทำงานปกติอะค่ะแต่ว่าวันนั้นคือใช้ลิปสติกแท่งนี้แล้วก็ไม่ได้ทาสีทาสีนี้เลยอะสีนี้ไปทำงานทั้งที่แบบโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยทาลิปสีอะไรประมาณนี้ไปทำงานสักเท่าไหร่นะคะก็วันนั้นรู้สึกว่ามันสดชื่นนะเนาะมันแบบเอ้ยมันเกิดอะไรแบบนี้อยากจะทำอะไรให้มันดูแบบสดใสอะไรเงี้ยก็เลยทาสีนี้ไปแล้วเพื่อนที่ที่ทำงานเขาบอกเฮ้ยสวยอะไรประมาณนี้เหมาะกับเรามันทำให้ดูเรามันทำให้หน้าเราดู bright ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าเออสวยดีเธอทำไมไม่ใช้แบบไม่ใช้สีนี้ทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ จะดีเหรออะไรเงี้ยแต่คือแต่ก็คือก็ชอบแต่ด้วยความที่เราไม่เคยชินกับการทาสี เอ่อแป๊ดๆแบบนี้ไปทำงานก็เลย <laughs> ไม่ค่อยได้ทานะคะแต่วันนั้นรู้สึกอารมณ์ดีนะคะก็สีจะประมาณนี้นะคะแต่ว่าที่ชอบเลยก็คือ ชอบ combination ระหว่างสองตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว เอ่อ Matte เจ็ดเป็น Maybelline เหมือนกันนะคะ Color Sensation Matte เจ็ดที่ได้มาจากเมืองไทยก็ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นสีนูดเนาะเป็นสีนูดที่แบบว่าเอ่อที่โชว์ทาได้แล้วทาแล้วปากไม่ป่วยนะคะ สิ่งที่ชอบก็คือโชว์จะเอามาผสมกัน อันนี้คือเป็น Matte เจ็ดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อหนึ่งแปดศูนย์ Crazy Pink นะคะ ก็ชอบเอามาผสมกันก็คือทาวันนี้ก็ทาอยู่นะคะ ก็คือทาหนึ่งแปดศูนย์ไปก่อนนะคะ มันก็จะออกแนวแบบ bright สักนิดนึง แต่ว่าพอเติมไอ้เจ้า เดี๋ยวโชว์ผสมแยกไว้ต่างหากดีกว่า พอเติมไอ้เจ้าตัว Matte เจ็ดเข้าไปเนี่ย มันก็จะได้ความนวลขึ้นมานะคะ คือก็จะเป็นเหมือนแบบชมพูนมนมอะไรประมาณนี้ ชมพูนมนมนวลอย่างเงี้ย ก็ เอออะไร มันก็จะได้ประมาณนี้ขึ้นมา ก็คือเหมือน soft soft ลงอะค่ะ คือจากตัวนี้ที่มันเป็น bright มากเนี่ย ก็ ก็ยังยังคงความชมพู แต่ก็คือเป็นชมพูที่ soft ลง เป็นชมพูแบบนวลๆอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบเออชอบนะคะ ก็ เอ่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือชอบ combination สองตัวนี้นะคะ ส่วน ลิปสติกแท่งถัดๆมานะคะ ก็คือจะเป็นแท่งใหม่ที่ได้ตอนที่ไปกีดันส์นะคะ ก็เป็นของยี่ห้อ Essence นะคะ เป็นสองแท่งนี้นะคะที่โชว์ มีโอกาสได้ไปซื้อมาทดลองใช้ใช้เอ่อพอลองใช้แล้วก็เออชอบนะคะ เพราะว่าเป็นลิปสติกที่ยังไงดีให้ <coughs> ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของความชุ่มชื่นระหว่าง เอ่อลิปเอ่อที่แบบราคาแพงกว่านี้นะคะเขาเรื่องของความ creamy อะไรเงี้ยอาจจะยังสู้ลิปสติกที่ราคาเอ่อราคาสูงเนี่ยไม่ได้อย่างเช่นพวก Urban Decay หรือว่าเอ่อ Laura Mercier อะไรประมาณนี้คืออาจจะยังสู้ไม่ได้นะคะ แต่ว่า ถามว่ามันแย่หรือเปล่าไม่ได้แย่นะ คือเขาก็มีความชุ่มชื่นระดับหนึ่งของเขาอะค่ะ นะคะ พอถูไปแล้วมันก็คือไม่ใช่แบบแห้งฝืดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ แต่ก็คือมีความชุ่มชื่นระดับหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็นสีที่โชว์สวอตออกมาจากแท่งนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ เอ่อศูนย์ห้า Cool Nude นะคะ เป็นเบอร์นี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นออกแบบว่าม่วงๆสักนิดนึงนะคะ เป็น เอ่ออมน้ำตาล ถ้าเปรียบเทียบของ แม็ก ก็น่าจะเป็น แม็ก Hug Me อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีออกชมพูชมพูตรงนี้เนี่ย เป็นเบอร์ศูนย์เจ็ด Natural Beauty นะคะ คืออันนี้นะคะ ก็สีสองสีเนี้ยโชว์ชอบที่จะใช้แบบว่า everyday look เนี่ยแหละไปทำงานอะไรเงี้ย ก็จะทา โทนสีอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็เลยเออชื่นชอบนะคะ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่รู้สึกว่าเอออยากจะปากแบบสดๆหน่อยก็จะก็จะเป็นเซตนี้นะคะ ที่โชว์แบบว่าเอาขึ้นมาแต่งนะคะ ต่อมาก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมกันบ้างดีกว่านะคะ ก็สำหรับเดือนพฤษภาที่ชื่นชอบก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น Issaten นะคะ เป็นเอ่อ Miracle Leave On Product ชอบใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ตอนหลังจากที่แบบสระผมเสร็จแล้วก็ Leave On เข้าไปนะคะ ลักษณะเนื้อผลิตภัณฑ์จะเป็นครีม เอ่อ เนื้อครีมสีขาวๆนะ คืออยู่ในกระปุกที่เป็นหัว หัวสเปรย์ก็จริง แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นแบบ น้ำใสๆ คือเขาจะถ้าฉีด ออกมาแล้วมันจะเห็นว่าเป็นแบบ จะเป็นแบบ เป็นเหมือน Leave On เลยค่ะ แต่อยู่ในในลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวสเปรย์ฉีด ซึ่งค่อนข้างใช้ง่ายนะคะ ก็เวลาจะใช้โชก็จะฉีดเข้าฝ่ามือ แล้วก็วอร์มเขาสักนิดนึง แล้วก็มาลูบที่ผมอะไรอย่างเงี้ย ก็ ทำให้ผมแบบว่า เออดูแบบ นุ่มลื่นมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยกลิ่นหอมมากๆ ชอบกลิ่นเขานะคะ ก็คือมันเป็นกลิ่นที่แบบเออสดชื่นแล้ว มันติดผมดีด้วยนะ คือหลังจากที่สระผมไปแล้วก็เอาตัวฉีด Leave On ตัวนี้เข้าไป คือรู้สึกว่ากลิ่นมันติด ยาวนานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์ผมชิ้นต่อมาที่ชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็น dry shampoo ของยี่ห้อนี้เลยค่ะ ก็ไม่ค่อยกล้าออกเสียงยี่ห้อสักเท่าไหร่นักนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไง แต่ก็ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่โชว์เห็นยูทูบเบอร์หรือว่าหลายๆคนใน YouTube พูดถึงมานานมากแล้วนะคะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าโชว์เองก็ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่คือยังไม่ได้ทดลองใช้สักทีนะคะจนเอ่อจนวันหนึ่งไม่ได้มีโอกาสไปเดินที่ร้านวีต้าแล้วเห็นว่าเขามีขนาดทดลองขนาดเล็กๆขนาดนี้นะคะก็เลยแบบ เออ ซื้อมาลองดีกว่าไหมอยากลองอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยซื้อมานะคะแล้วพอมาลองแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะคือเป็น dry shampoo ที่ เออใช้ง่ายรู้สึกว่าใช้ง่ายเพราะว่าเขาเป็นลักษณะของหัวสเปรย์แล้วก็ฉีดฉีดฉีดเข้าไปได้เลยเพราะว่า dry shampoo ที่โชเคยใช้มาก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนผงแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนั้นน่ะโชรู้สึกใช้ยากนะคะแต่ว่าอันนี้พอมาเป็นหัวสเปรย์แล้วก็รู้สึกว่าเออใช้ง่ายดีเนาะคือแบบฉีดเหมือนสเปรย์อะไรเงี้ยแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้แล้วเอ่อ ก่อนฉีดเนี่ยมันจะมีความมัน จากผมใช่ไหมคะพอฉีดเข้าไปแล้วก็เขาดูดซับความมันได้ดีก็คือความมันหายไปแล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะคะเออมันก็ดีนี่ว่าอะไรเงี้ยแล้วไปทำอะไรอยู่ทำไมคนอื่นเขาชอบกันไปตั้งนานแล้วทำไมเธอเพิ่งจะมาได้ทดลองใช้อะไรเงี้ยก็ก็โอเคนะคะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ชื่นชอบในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบดีนะคะว่าเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนเกิดของโชเองนะคะโชเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะก็อายุปีนี้ก็ สามสิบเจ็ด ปีเต็มนะคะอีกไม่กี่ปีก็เข้าเลขสี่แล้วนะคะก็นะอย่าไปพูดถึงมันนะคะเป็นแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะแต่ว่าที่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือโชอยากจะมาเห่อของขวัญวันเกิดนะคะที่โชได้ในปีนี้นะคะก็ที่จะมาเห่อหรือว่าจะมาอวดเนี่ยคือมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ข้าวของที่ที่ที่อยากจะมาพูดถึงแต่มันเป็น อยากจะมาอวดมิตรภาพดีๆที่โชว์ได้รับจากเพื่อนมากกว่านะคะก็สิ่งแรกเลยนะคะที่ได้นะคะก็คือจะเป็นนาฬิกาอันนี้คือได้จากคุณสามีนะคะก็จะเป็นนาฬิกาของ Michael Kors โชโชไม่ทราบชื่อรุ่นนะคะแต่คือ ได้มาก่อนที่จะถึงวันเกิดนะคะเพราะว่าไปเดินแล้วรู้สึกเอ้ยชอบแล้วแฟนก็บอกว่าเออถ้าเธอชอบเธอก็ซื้อฉันซื้อให้เป็นวันเกิดอะไรเงี้ยก็เลยเออ ก็ได้สิ่งนี้มาจากจากคุณสามีนะคะเป็นวันเกิดก็โชมีวันเกิดใกล้กับวันครบรอบแต่งงานก็คือโชเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดครบรอบแต่งงานวันที่ยี่สิบเจ็ดแค่อาทิตย์เดียวก็เลย ฉะนั้นเวลาจะได้ของขวัญโชก็เลยจะได้แค่ชิ้นเดียว <laughs> คือรวบยอดระหว่างของขวัญวันเกิดแล้วก็ได้รวบยอดระหว่างเขาเรียกว่าอะไรรวบยอดระหว่างของขวัญวันเกิดกับของขวัญวันครบรอบแต่งงานนะคะเป็นชิ้นเดียวนะคะ คนอื่นอาจจะได้สองชิ้นนะแต่เราได้ชิ้นเดียวนะคะก็เนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ได้จากแฟนนะคะแล้วก็สิ่งที่ได้จากเพื่อนนะคะที่เพื่อนส่งมานะคะเพื่อนๆน้องๆนะคะก็ไม่คิดว่าจะได้สิ่งนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ ตั้งใจว่าตัวเองจะซื้อใช้แต่กลับกลายเป็นได้เป็นของขวัญวันเกิดแทนนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดที่ได้มาจากน้องขวัญน้องขวัญเดินทางไปเที่ยวที่ลอนดอนมานะคะนางก็เลยได้ของขวัญวันเกิดมาฝากจากลอนดอนด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Burberry นะคะ Fresh Glow Luminous Fluid Base ตัวนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่โชอยากจะได้อยู่แล้วนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะฝากน้องซื้อนั่นแหละ แต่น้องบอกว่าเออไม่ต้องซื้อซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเลยอะไรเงี้ยก็เออจริงเหรออะไรเงี้ยคือขอบใจมากๆคือแบบคือมันก็เป็นสิ่งมันของราคาก็สูงอะเนาะเราก็แบบเออเกรงใจเลยประมาณนี้ แต่ก็นะน้องก็ตั้งใจที่แบบจะให้อ่ะคือ ก็รู้สึกปลาบปลื้มอะไรเงี้ยคือน้ำตาจี้ไหลอะไรเงี้ย <laughs> จริงเหรอให้ให้สิ่งนี้เหรอเอออะไรก็เออขอบคุณน้องขวัญมากๆเออคือเป็นสิ่งที่ชอบเพราะว่า ได้มีโอกาสไปดู YouTube แล้วเออ เห็นเออเป็น YouTube Official ของเขาอะค่ะแล้วเห็นเขาบอกว่าเออมันมันทำให้หน้าดูวาวดู glow มีสุขภาพดีอะไรประมาณนี้แล้วแล้วเออมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสีอะค่ะแต่มันมีความวาวอยู่ในเนื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ ก็เลยอยากจะได้นะคะก็คือจะเป็นเนื้อขาวๆเหมือนครีมอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วพอลูบหรือว่าถูเข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบเห็นปะ จะเห็นว่ามันมีความวาวเหมือนเราทามอยเจอไรเซอร์ค่ะแต่ว่า มันจะมีความวาวความฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ในเนื้อผลิตภัณฑ์ทาออกมาแล้วมันทำให้ดูผิวดู ดูมีสุขภาพดีมีความวาวอะไรประมาณนี้ก็เลยเออชอบมีความ glow อะไรประมาณนี้ก็เลยชอบเพราะว่าเราเองเป็นคนหน้าแห้งอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะได้นะคะก็ดีใจที่ได้สิ่งนี้มานะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องขวัญมากๆนะคะที่ให้สิ่งนี้มานะคะชิ้นต่อมาที่ได้นี่คือได้มาจาก ที เค นะคะ ที เค นี่เป็นคนสวยใจดีที่อยู่อเมริกานะคะคือโชว์บอกได้เลยว่าคือถ้าไม่มี ที เค นี่คือโชว์คงไม่มีโอกาสได้ลองทดลองใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มาจากทางอเมริกาเลยนะเพราะว่า ที เค จะเป็นคนแบบจัดการซื้อฝากคือเราเราฝากเขาอะนะคะก็คือแบบซื้อของให้นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบเออจะส่งมาให้คือแบบโชว์ขอให้ฉายานามนางว่าเป็นคนสวยใจดีนะคะคือนางสวยแล้วคือนางก็ยัง ใจดีที่แบบเป็นธุระ จัดการหาซื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งมาให้อีกอะไรเงี้ยก็เออ นะคะ ประทับใจนะคะก็ขอบคุณ ที เค ที่ส่งสิ่งนี้มาให้ก็คือจะเป็นตัว Ambient Lighting Bronzer เป็นตัวใหม่ที่ เพิ่งจะออกมานะคะก็เป็น bronzer นะคะที่ โชเห็นแล้วก็แบบ มันสวยมากคือแบบสิ่งนี้พอได้ไปดูรีวิวจาก หลายๆคนแล้วก็เออมันต้องมีสินะคือมันแบบจริงๆตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเออ bronzer เราก็มีเยอะอยู่แล้วแล้วก็คือยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่ตอนแรกๆตอนที่เห็นตอนที่แบบ ที เค เอามาพูดแรกๆอะนะคะก็มีโอกาสได้ไปดูรีวิวของคุณโมเมด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็พอหลังๆพอ น้องขวัญสั่งซื้อมาแล้วก็มีโอกาสได้เห็นตัวจริงแล้วพอได้มาลองแบบลองใช้ลองปัดขึ้นมาจริงแล้วเฮ้ยมันดีนะเนี่ยมันแบบ มันใช่อ่ะเออเราคงต้องมีสินะอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยแบบ เก็บเข้าไปอยู่ใน list นะคะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> ที เค คงรู้ว่าอยากได้ก็เลยให้สิ่งนี้มาก็ ขอบคุณ ที เค มากๆเลยนะคะน้ำตาจีไหลอีกแล้วเพราะว่าราคามันสูงอีกเหมือนกันนะคะเพราะว่า นะมันก็หลายตังค์อยู่นะคะแต่ว่าก็นะเป็นมิตรภาพที่ดีที่โชอยากจะอวดเพราะว่ากับ ที เค นี่คือโชไม่เคยเจอไม่เคยเจอกันไม่เคยเจอกันตัวแบบเป็นๆเลยแต่ว่าก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆทางแบบทาง Facebook อะไรประมาณนี้คือเราก็แบบคุยกันเรื่อยๆก็เลยแบบ นะขอบคุณมากๆนะคะอันต่อมาที่ได้นะคะอันนี้ได้มาจากน้องนีนนะคะน้องนีนก็ เป็นน้องที่ทำยูทูบเบอร์อีกทำ YouTube เหมือนกันนะคะอยู่ที่ออสโลน้องก็น้องกับโชก็ยังไม่เคยเจอกันแบบตัวเป็นๆเหมือนกันแต่ก็คือคุยกันบ่อยนะคะที่ทาง Facebook นะคะน้องก็พอทราบว่าเป็นวันเกิดน้องก็ส่งสิ่งนี้มาให้นะคะก็เป็นแว่นตานะคะของยี่ห้อ ของยี่ห้อนี้นะคะก็ไม่กล้าออกเสียงอีกแล้วคือจะเป็นถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นยี่ห้อของทางสแกนดิเนเวียนเขาก็คือเพราะโชโชเห็นป้ายแบบเออมันเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรเป็นทางประเทศแบบในแถบสแกนดิเนเวียนคือสวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์อะไรประมาณนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นของประเทศอะไรแต่ก็คือสวยดีนะคะเป็นแว่นแบบ oversize นะคะที่โชว์ไม่ค่อยจะมีแว่นแบบ oversize ขนาดนี้เท่าไหร่แต่พอได้มาแล้วก็แบบ มันเท่มากเลยนี่ <laughs> น่าใส่แล้วดูเท่ดีนะคะก็ชื่นชอบนะคะขอบคุณน้องนีนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่แบบว่าเออส่งของขวัญวันเกิดมาให้หมดแล้วนะคะก็คือเป็นสิ่งที่โชว์ได้มาในวันเกิดนะคะก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกคือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาอวดข้าวของสิ่งของอะไรเลยแต่ว่าจะมาอวดแบบมิตรภาพดีๆที่เราได้จากเพื่อนเท่านั้นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปแล้วนะคะหวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
You tell me what's good tonight. Say, oh, oh, I'm feeling lucky, come on, honey, let me see inside. Say, oh, oh, this could easily be the start of something.